คืนนี้มีเรื่องเล่า
ชายหาดลับที่หัวหิน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดแห่งหนึ่งในหัวหิน เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด ตอนนั้นคุณศิระยังเป็นนักศึกษาอยู่ รุ่นพี่ในคณะได้จัดทริปไปเที่ยวกันที่ประจวบ ไปกันทั้งหมดประมาณห้าสิบกว่าคน ก็ออกเดินทางกันช่วงสายๆไปถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง ที่แห่งนี้จะไปได้สองทาง คือเดินข้ามเนินเขาเล็กๆประมาณห้าร้อยเมตร หรือไปทางเรือแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงพายุเข้า จึงใช้วิธีเดินได้อย่างเดียว คุณศิระและคนอื่นๆก็เดินขึ้นเขาจนถึงยอดสุดจะเป็นจุดชมวิว แล้วก็เดินลงเขาจนถึงที่พัก ตอนนั้นจะมีบ้านพักอยู่แค่สองหลัง จึงให้ผู้หญิงนอนทั้งสองหลัง ส่วนผู้ชายถ้าเป็นนักศึกษาปีหนึ่งให้ไปนอนในอาคาร ซึ่งจะมีอาคารเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง ส่วนปีสองถึงปีสี่จะกางเต็นท์นอน ภายในอาคารหลังเก่าที่คุณศิระใช้เป็นที่พักจะมีสัตว์สตาฟอยู่เต็มไปหมด หลังจากที่คุณศิระและเพื่อนๆเอาสัมภาระเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ได้ไปเล่นน้ำกันจนถึงประมาณห้าโมง คุณศิระก็คิดว่าถ้าขึ้นจากทะเลช้าจะต้องได้อาบน้ำช้าแน่ๆ เขาจึงได้ขึ้นไปอาบน้ำ ระหว่างที่อาบน้ำอยู่ก็เหลือบมองไปทางช่องลม เห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหลังที่พัก ก็คิดว่าจะไปหาเชือกมาขึง เพื่อที่จะได้เอาไว้ตากผ้าพออาบน้ำเสร็จก็เดินหาเชือก พอเดินไปถึงต้นไม้ จากที่ดูผ่านช่องลมในห้องน้ำเหมือนจะไม่ใหญ่มาก แต่ออกมาดูจริงๆเป็นต้นไม้ใหญ่ประมาณหกคนโอบ คุณศิระจึงขึงเชือกเข้ากับตัวอาคารแล้วก็เอาผ้ามาตาก จากนั้นก็ไปนั่งเล่นอยู่ด้านหน้าอาคาร คุณศิระสังเกตว่ามีอยู่ห้องหนึ่งที่ถูกเอาไม้ตีปิดเป็นกากบาทอยู่หน้าห้อง จึงคิดพิเรน ชวนเพื่อนคนหนึ่งที่อาบน้ำเสร็จแล้ว ลากเก้าอี้มาปีนดูทางช่องลมด้านบนภายในห้องมีแต่ของที่ถูกผ้าขาวคลุมไว้ และมีรูปแขวนอยู่ข้างฝา สักพักรุ่นพี่ก็เรียกไปทานข้าว หลังจากที่คุณศิระและเพื่อนๆทานข้าวเสร็จ ก็ออกมาตั้งวงกันที่ริมทะเลประมาณสิบกว่าคน ชายหาดแถวนั้นจะมีต้นสนสลับกับต้นไม้อะไรสักอย่างอยู่หลายต้น จังหวะที่คุณศิระกำลังปอกมะนาว เพื่อจะเอาไปผสมกับเครื่องดื่ม อยู่ๆก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาจึงหันไปมองด้านหลังจนทำให้มีดบาดมือ แต่ก็ไม่มีใครยืนอยู่มีแต่ความมืด เพื่อนก็หาผ้ามาพันให้ แต่เลือดก็ไม่หยุดไหล จึงไปหารุ่นพี่ รุ่นพี่บอกว่าต้องเย็บ จึงต้องเดินข้ามเขากลับมาเพื่อไปที่อนามัย ไปกันทั้งหมดหกคน รุ่นพี่สามคน และเพื่อนคุณศิระอีกสองคน พอไปถึงที่อนามัย หมอก็เย็บแผลให้ แล้วกลับมาถึงตีนเขาประมาณสองทุ่มกว่าๆ ตอนนั้นมืดมากแต่คุณศิระมีไฟฉายอยู่คนเดียว จึงได้ถือไฟฉายเดินนำหน้า เพื่อนอีกสองคนเดินตามหลัง แล้วมีรุ่นพี่สามคนเดินปิดท้าย พอเดินขึ้นมาถึงจุดชมวิว ก็ต้องเดินลงเขาไปอีกสักพักถึงจะเป็นที่พัก แต่คุณศิระกับคนอื่นๆเดินกันเท่าไหร่ก็ไม่ถึงที่พักสักที ทางเดินที่ปกติแล้วจากจุดชมวิวไปถึงที่พักจะเป็นทางลงเขาอย่างเดียว และใช้เวลาไม่มาก แต่คราวนี้ทางเดินกลับเป็นทางลงสลับกับทางขึ้น คุณศิระเริ่มใจไม่ดีคิดว่ามันไม่ปกติแล้วจึงหยุดเดิน แล้วก็นึกถึงคำของคนเฒ่าคนแก่ว่า เวลาเข้าป่าขึ้นเขาให้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาด้วย คุณศิระก็ยกมือไหว้แล้วขอขมาแล้วก็เดินหน้าต่อ อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจะเจอทางโค้ง พอหลุดโค้งมาเจอก้อนหินก้อนใหญ่มาก ไม่รู้ว่ามันหล่นมาจากตรงไหนขวางทางอยู่ ซึ่งด้านซ้ายจะเป็นเขา และด้านขวาจะเป็นหน้าผา ด้านล่างหน้าผาจะเป็นทะเลแล้วมีซอกเล็กๆให้ผ่านไปได้ทีละคน ซึ่งขามามันไม่มีก้อนหินก้อนนี้ คุณศิระและคนอื่นๆคิดว่ามันผิดปกติมาก แต่มันต้องเดินตรงอย่างเดียวเพราะมันไม่มีทางอื่นแล้ว จึงต้องค่อยๆมุดข้ามไปทีละคน คุณศิระข้ามไปก่อน พอข้ามไปแล้วคุณศิระตกใจจนหัวใจไปอยู่ตรงตาตุ่ม เพราะเขาเห็นหมาดำตัวใหญ่สูงประมาณเอวของคนปกติ ยืนจ้องหน้าคุณศิระนิ่งๆ จนทุกคนข้ามมาจนครบแล้วก็เริ่มเดินต่อ หมาดำก็เดินนำหน้า พอกลุ่มของคุณศิระหยุดเดิน หมาก็หยุด แล้วหันมามอง พอเริ่มเดินหมาตัวนั้นก็เดินต่อ และระหว่างที่กำลังเดินกันอยู่ คุณศิระก็ได้ยินเสียงก้อนหินก้อนเล็กๆตกลงไปทางหน้าผาด้านขวามือ ลักษณะเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังไต่ขึ้นมาจากหน้าผา คุณศิระพยายามไม่มองลงไป เพราะกลัวว่าจะเห็นอะไรเข้า จึงพยายามข่มความกลัวแล้วเดินต่อไปเรื่อยๆ จากนั้นไม่ถึงสิบนาที กลุ่มของคุณศิระก็ลงมาถึงชายหาดที่พัก ก็เห็นพวกรุ่นพี่กับเพื่อนๆนั่งตั้งวงกันอยู่ที่หาด คุณศิระหันกลับไปดูหมาดำตัวนั้นแต่ก็หาไม่เจอ มองหาจนทั่วบริเวณก็ไม่พบ และกลายเป็นว่ามีแค่คุณศิระคนเดียวที่เห็นหมาดำตัวนั้น เขาก็รู้สึกตัวแล้วว่าน่าจะทำอะไรไม่ดีลงไป จึงได้ไปหาธูปมาจุดขอขมา และคุณศิระกับคนอื่นๆอีกห้าคนก็มานั่งคุยกันว่าเห็นเหมือนกันไหม พี่คนที่เดินท้ายสุดบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินตามหลังมาตลอด เสียงอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่พอหันไปมองก็เห็นแต่ความมืด และเพื่อนของคุณศิระก็เล่าว่าตอนที่มุดข้ามก้อนหินมาแล้ว ก็ได้หันไปดูรุ่นพี่ที่ข้ามมาทีละคนจนครบหกคน แต่ปรากฏว่าเห็นหัวใครไม่รู้ชะโงกหน้ามาจากช่องที่เพิ่งมุดข้ามมาแล้วก็หลบหายกลับไป หลังจากนั้นอีกสามวันที่ต้องอยู่ที่นั่น คุณศิระจึงไม่ขอดื่มอีกเลย จนวันเดินทางกลับ พอกลับมาถึงที่มหาลัยแล้ว ทุกคนรวมทั้งรุ่นพี่ก็ได้มานั่งคุยกัน รุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า ตอนที่กำลังตั้งวงกันอยู่ที่ชายหาด ก็กะว่าจะนั่งดื่มกันจนถึงเช้า พอเวลาประมาณตีสาม ได้ยินเสียงหัวเราะลอยมาตามลม ทุกคนจึงหันไปทางต้นตอของเสียง ปรากฏว่าเจอผู้หญิงใส่ชุดขาว ลอยจากยอดต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งสลับกันไปมา ทุกคนจึงหยุดกิจกรรมทุกอย่างแล้วรีบเข้าเต็นท์นอนกันทันที เช้าวันต่อมาคนอื่นๆไปเที่ยวกันในถ้ำ แล้วมีคนที่นอนแฮงอยู่ในที่พัก กับพวกรุ่นพี่ที่ต้องอยู่จัดแจงสถานที่อีกประมาณสามคน ปรากฏว่าคนที่นอนแฮงอยู่ลุกขึ้นร้องโวยวายแล้ววิ่งออกมาจากที่พัก แล้วมาหมดสติอยู่ที่หน้าที่พัก จนต้องพาไปส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าอาการเหมือนตกใจอะไรสักอย่างจนช็อกหมดสติ พอตอนเย็นทุกคนก็เลยถาม เจ้าตัวบอกว่าเห็นเงาออกมาจากห้องที่ถูกไม้ตีปิดไว้ ลักษณะเงาดำๆ แล้วเดินเลาะมาตามผนังเข้ามาหา คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนนั่งตั้งวงกันอยู่ มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินไปสูบบุหรี่แถวแถวหาด ก็เจอเงาดำๆเดินขึ้นมาจากทะเลทีละคนทีละคน รวมๆแล้วเกือบสิบคน รุ่นพี่คิดว่าไม่ไหวแล้วจึงรีบวิ่งเข้าไปที่พัก วันสุดท้ายก่อนจะกลับ ทุกคนก็ได้ขนสัมภาระมากองรวมกันไว้ ปรากฏว่ามีรุ่นพี่ปีสองอยู่คนหนึ่ง อยู่ๆก็กึ่งวิ่งกึ่งเดินไปชนต้นมะพร้าว แล้วล้มลงไปชักอยู่ตรงนั้น ทุกคนจึงรีบวิ่งไปดูเพราะกลัวว่าจะกัดลิ้นตัวเอง รุ่นพี่คนหนึ่งก็รีบวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะขอเรือเอาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาล แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ได้เอาเรือมาให้ แต่ถือธูปมาแทน แล้วก็จุดธูปปักลงตรงทรายบนหัวที่รุ่นพี่คนนั้นนอนชักอยู่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็พูดขึ้นมาว่า
พอแล้ว พอแล้ว น้องเค้าจะกลับกันแล้ว
พอเจ้าหน้าที่พูดจบ รุ่นพี่ก็หยุดชักทันที ทุกคนจึงรุมถามเจ้าหน้าที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าชายหาดแห่งนี้แรง เคยเป็นสถานที่สู้รบกันมาก่อน แล้วตรงหน้าผาที่อยู่ตรงทางเดินก่อนจะถึงที่พัก ลมตอนกลางคืนจะแรง มันจะพัดเอาทุกอย่างในทะเลมารวมอยู่ตรงนั้น แล้วมักมีศพมาเกยอยู่แถวๆนั้นเป็นประจำ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด